สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายของมาทักทายวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เอาเพชรมรกตมาไล่พะเนียดครับพี่น้อง อาทิตย์ก่อนมาเคยมาครับ มาช่วงเย็น ฝนตกครับพี่น้องฝนตกก็เลยพากลับก็เลย อาทิตย์นี้มาใหม่ครับ มาใส่เสาเก่าเลยพี่น้อง เหมือนมาเขารวมนะครับแต่ว่าฝนตกผมก็เลยไล่ออก พอดีเอากล่องขึ้นน้ำครับเอ้า รอชมครับรอชม นี่นะครับผมใส่ นะครับนี่นกอยู่ในหมู่บ้านครับแต่นกอาจจะรู้ว่าเนี่ยครับเบื้องตามสถานการณ์นะ ครับพี่น้องเดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ มารถมารถมา รถมาพี่น้องรถมา แรกของเพชรมรกตครับ โอ้ ลายงามลายงามอยู่พี่น้อง เสียงก็ใช้ได้ ลายงามลายงาม เหนียวเหนียวครับแถวนี้เหนียว เหนียวได้การเหนียวได้การ เหนียวได้การ เฮ้ย นกแดงครับพี่น้อง นกออกทางแดง นกออกทางสีแดงๆครับ นี่ครับ นกออกแดงๆ หัวกระแดง ปกติแถวนี้บ่ค่อยนกแดงมันเลยพี่น้อง ตัวผู้แน่นอน เหยียบทางนี้ครับสองรอบสามรอบบ่ลัน อันนี้มันผิดไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ได้แต้มครับ หน้าตารอแล้วครับ ลายสปีกลายสลับปีกอะถือว่าใช้ได้ครับ งามอยู่ เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ต่อไปกันครับ เพชรมรกตครับผมแต้มแรกมาแล้วเช้านี้ อ่ะไปแล้วครับผม สวัสดีครับ